วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสันตุโยโทโส โมหะจิตเต
โมหะจิตเต
พุทธรัสมิง
สมิง
ธัมมรัสมิง
ธัมมรัสมิง
สังฆรัสมิง
สังฆรัสมิง
ปาปะกะโต
ปะกะโต
มะยากตัง
มายากตัง
นักกตังโทสัง
นกตังโทสัง
กัปพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาสันตุ
วินาสันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ต่อคุณพ่อจินสุขยา
ต่อคุณพ่อจินสุยา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยได้ประมาท
เคยได้ประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และหลับหลัง
และลับหลัง
ผิดสิ่งหนึ่งประการใด
ผิดสิ่งหนึ่งประการใด
หนักก็ดี
หนักก็ดี
เบาก็ดี
เบาก็ดี
ควรก็ดี
ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
เจตนาก็ด
เจตนาก็ดี
ี ไม่ได้เจตนาก็ด
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ี ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาอภัยโทษ
ขออภัยโทษ
โปรดคุณพ่อจินสุขยา
โปรดคุณพ่อจินสุยา
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
สัมปัจจโยโหนตุ
สัพพติโหนตุ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ลูกขอกราบสักการะบูชา
ลูกกราบ
อันพระบิดา
บูชา บิดา
ข้าขอน้อมรำลึกคุณ ท่านมีเมตตา และการุณอุปการะคุณ
การคุณ
ต่อบุตรธิดา
ต่อบุตรธิดา
ท่านให้กำเนิดลูกมา
ให้กำเนิดลูกมา
ทั้งการศึกษา
ทางการศึกษา
และอบรม
และอบรม
ถึงแม้ลำบากขืนขม
ถึงแม้ลำบากขันคม
ทุกระทม
ทุกระทม
สักเพียงใด
สักเพียงใด
ท่านไม่เคยหวั่นไหว
ท่านไม่เคย
ต่อสิ่งใด
ต่อสิ่งใด
ที่ได้เลี้ยงมา
ที่ได้เลี้ยงมา
พระคุณท่านล้นฟ้า
พระคุณท่านล้นฟ้า
ยิ่งกว่าธารา
ยิ่งกว่าธารา
และแผ่นดิน
และแผ่นดิน
ลูกขอบูชา
ลูกขอบูชา
เป็นอาจิน
เป็นอาจิน
ตราบจนสิ้น
ตราบจนสิ้น
ดวงชีวา
ดวงชีวา
ขอปวงเทพไทย
จงจะไป
จงช่วยรักษา
จงรักษา
คุณพ่อจินสุขยา ของลูกด้วยเถิดสาธุ รวบรวมธูปแล้วก็ปักที่กระถางธูปด้านหน้าศพ ยายการตัวจีนะ กระพด รวบรวมธูปแล้วก็ปักที่กระถางธูปรากันธูปรูปเอาก็นะรูปเอามากันเลย